สาวน้อยรีบหยิบเสื้อขึ้นต่อหน้าหมาน้อย ใครจะรู้ว่านี่คือเจ้าของหมาที่เดินเข้ามาอย่างกระทันหัน ไม่คิดว่าเขาจะยังคงไม่แสดงอาการใดๆ ต่อมาเขาก็วิ่งไปที่ร้านอาหารอย่างมีอารมณ์ค้าง สั่งอาหารที่เผ็ดสุดๆแบบไม่มีใครเทียบได้ แล้วเขาก็กลืนมันลงไปในคำเดียว แต่เหตุผลที่เขาทำแบบนี้ ไม่ได้เพราะเขาเป็นคนประหลาด แต่เพื่อปลุกพลังพิเศษของเขา ที่แท้ที่นี่คือโลกในอีก 1,000 ปีข้างหน้า ทุกคนเมื่อถึงอายุ 18 ปี จะปลุกพลังพิเศษของตนเอง บางคนสามารถบินได้อย่างอิสระในอากาศ บางคนสามารถสร้างเปลวไฟจากอากาศได้ แต่สาวน้อยเสี่ยวเจินกลับแตกต่างจากคนอื่น ถึงอายุ 24 ปีแล้วยังไม่สามารถปลุกพลังพิเศษได้ เมื่อได้ยินว่าเสี่ยวเจินเป็นแค่คนธรรมดา ผู้สัมภาษณ์ไม่ลังเลที่จะปฏิเสธการสมัครงานของเขา คืนวันนั้น เสี่ยวเจินเข้าร่วมงานวันเกิดอายุ 18 ปีของน้องสาว เขาหวังอย่างเงียบๆว่าน้องสาวจะเป็นเหมือนเขา เป็นคนธรรมดาที่ไม่มีพลังพิเศษ น่าเสียดายที่ฟ้าดูเหมือนไม่ได้ยินคำอธิษฐานของเขา ในวินาทีถัดไปน้องสาวกลับปลุกพลังยักย้ายขึ้นมา ยกแม่ขึ้นเหนือศีรษะได้อย่างง่ายดาย มองดูน้องสาวที่มีสีหน้าภูมิใจและท้า